แต่วันนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ของแม่สายเนี่ยมันโดนลุกล้ำมาทั้งสองข้าง ฝั่งเราก็เข้าไปที่สารลมจอยเกาะซ้ายเนี่ยล้นเข้าไปอยู่ในแม่น้ำเลย อยู่ในแม่น้ำแล้วลึกลงไปนะครับ การต้องไปทำพนังบนแม่น้ำเนี่ยมันก็ทำให้ต้องรับน้ำตั้งแต่ท้องน้ำขึ้นมา แทนที่จะบนตลิ่งรับน้ำนิดเดียวจากที่ล้น พอรับน้ำจากท้องน้ำเนี่ยความดันแรงดันของน้ำเนี่ย uplift pressure ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้มีแรงดันสูงมาก หนึ่งเมตรเนี่ยคือหนึ่งตันสำหรับแรงดันน้ำเพราะฉะนั้น แน่นอนครับพนังชั่วคราวเนี่ยหนึ่งถ้าไม่พังทลายจากแรงดันน้ำ หรือพังทลายจากแรงดันดินที่เกิดขึ้น ก็จะเกิดจากการรั่วซึมนะครับและลอดเข้าไปทางช่องที่อ่อนแอ ซึ่งเหตุการณ์ของแม่สายที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยก็พบว่ามีทั้งสองอย่างเลยก็คือหนึ่งอาคารบางส่วนที่เป็นกำแพง ที่เสียบด้วยแผ่นคอนกรีตแล้วก็มีดินอยู่ข้างหลังเนี่ยมันเกิดการอุ้มน้ำแบบมันก็พังทางกำแพงพังมาด้วยนะครับแล้วก็มีการรั่วซึมซึ่งทำให้ปัญหาเข้าไปท่วมในพื้นที่เยอะเนี่ยคือรั่วซึมในจุดที่อ่อนแอนะครับ ถามว่าวันนี้ถ้าเราปิดจุดอ่อนแอนั้นมันก็ไปหาจุดอ่อนแออื่นต่อเนื่องจากว่าแรงดันน้ำมันสูงมาก